สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
สูงสูงัลูกสูงสูง
บ สวัสดีครับ
ทำนี้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ไอ้แล้ว
มา มาดิ มาดิ อ้ายไม่ถึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเหรอลูก
นี่เป็นการฝึกกำลัง
ฮะ
ไปเอารถอะไรไปวะเนี่ย
ตั้งแต่เด็กๆเมื่อโตมาจะเป็น
สวัสดีครับไปไหน
นะ
ไปไม่รู้เนี่ย
แต่งอะเหรอ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
Ah, Desadora.
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเอาไอ้รถข้างนอกไปนะเอานี่ไปดีกว่า
เฮ้ย สวัสดีครับ
ไม่งั้นต้องเดินตามมัน
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ต้องเดิน <laughs> สบาย
นี่ไม่เดิน
สวัสดีครับ
อย่างงั้นต้องเดินตามมันเนี่ย
ไหนดูหนังกัน
ถอดนี่ออกไงถอดขาออกใช่ไหม